สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนให้ดูเซ็นเซอร์ฝานะครับ เครื่อง D300M เปิดปิดฝาก็ยังร้องอยู่นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์ฝา ก็คือตรงเนี้ยมันจะไปจิ้ม ตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึงก็คือเซ็นเซอร์กระดาษนะครับ ตรงนี้ เราก็ใช้ เครื่องมือก่อนก็คือไขควง จิ้มมันลงไป แล้วก็เอานิ้ว หัวแม่มือปิดตรงเซ็นเซอร์กระดาษนะครับ นี่นะครับ อันนี้เซ็นเซอร์กระดาษ อันนี้เซ็นเซอร์ฝา นี่นะครับ ลองทำตามนี้ก่อนนะครับ